ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคง
จงเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความสามารถ และเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ โลกของการทำงาน คนเราควรตั้งเป้าหมายในชีวิต และพยายามทำงานให้ดีที่สุด เพื่อให้ประสบความสำเร็จ และไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ ดิฉันนางสาวกัญณิชา ณ วิเชียร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร บรรจุรับราชการวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี จบการศึกษาระดับปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอนำเสนอผลงานดังนี้ ด้านการครองงาน ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพียรพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด โดยขอเสนอผลงานเด่นสองเรื่อง ผลงานที่หนึ่ง แนะนำส่งเสริมการปรับปรุงกิจการ และการแก้ไขปัญหาการขาดทุนสะสม ของสหกรณ์ชาวนาวังไซพูนจำกัด โดยสหกรณ์ประสบปัญหาในการดำเนินงาน ไม่สามารถปิดบัญชีได้ สาม ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้สูงถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด สหกรณ์มีผลขาดทุนสะสมเกินกึ่งหนึ่งของทุนเรือนหุ้น สูงถึง สิบสาม ล้านบาท ดิฉันได้ใช้ความรู้ความสามารถ แนะนำช่วยเหลือการจัดทำแผนปรับปรุงกิจการ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจ และการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิก พัฒนาความรู้ความสามารถของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ จากการทำงานอย่างทุ่มเทและเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ จนเกิดเป็นผลสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้ การดำเนินธุรกิจมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ลดลงจากปีก่อน ผลการดำเนินงานมีกำไร สาม ปีติดต่อกัน ส่งผลให้สหกรณ์มีผลขาดทุนสะสมลดลงจากปีก่อน ร้อยละ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง เก้าจุดสี่แปด และ สี่จุดหกเก้า ตามลำดับ ผลงานที่สอง แนะนำส่งเสริมการจัดทำคู่มือกระบวนการบริหารความเสี่ยง และเครื่องมือการลงทุน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัด ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์ไม่ได้ดำเนินการจัดทำคู่มือดังกล่าว จึงแนะนำช่วยเหลือ ให้สหกรณ์ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎกระทรวง ดิฉันใช้ความรู้ความสามารถ แนะนำช่วยเหลือในการออกแบบเครื่องมือ เกี่ยวกับการฝากและการลงทุน จนเกิดเป็นผลสำเร็จสหกรณ์มีคู่มือกระบวนการบริหารความเสี่ยง และมีเครื่องมือการฝากและการลงทุน เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ และประเมินความเสี่ยงก่อนนำเงินไปฝากและลงทุนทุกครั้ง สหกรณ์สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ดิฉันนำแนวคิดการจัดการสมัยใหม่ มาปรับใช้ในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ตลอดจนนำแนวคิดการ rebranding หรือการปรับภาพลักษณ์องค์กร มาปรับใช้ในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ และการพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพ ให้เอื้อต่อการให้บริการแก่สมาชิก ตลอดจนผลักดันให้สหกรณ์ออมทรัพย์ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะทางการเงินให้แก่สมาชิก เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการวางแผนการเงิน และการใช้ประโยชน์จากสินเชื่อ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาด้านหนี้สินของสมาชิกอย่างยั่งยืน ด้านการครองตน ดิฉันประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมและจรรยาบรรณของข้าราชการที่ดี มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รู้จักเก็บออม ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เชื่อว่าการเรียนรู้จะทำให้เราพัฒนาในทุกช่วงจังหวะของชีวิต ตลอดจนนำแนวคิด Work Life Balance มาปรับสมดุลในการทำงานและการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ดิฉันสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนร่วมงานและหน่วยงานอื่นได้เป็นอย่างดี ทำหน้าที่ประธานคณะทำงานพัฒนาบุคลากรด้านการเงิน และด้านการประชาสัมพันธ์ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญของหน่วยงานอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะกรรมการและผู้บังคับบัญชา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ ดิฉันจะทุ่มเทแรงกายและสติปัญญา สร้างแรงบันดาลใจในการเป็นข้าราชการที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความสำเร็จ เป็นประโยชน์ต่อสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่อไป
ฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย